ได้ลายอยู่ ถือลายอยู่บัดนี้ เดี๋ยวสิเด็ดเอาผักกูดก่อนพี่น้อง เพื่อจะ ต้มใส่กับปลาพี่น้องผักกูดก็ คักอยู่เซฟอยู่เด้ ปลาเฮากะลาเป็นที่หอยพี่น้องเฮาก็จะเฮ็ดกินอยู่นี่ตอนนี้พี่น้องก็สุกแล้วสุกเป็นที่หอยแล้วพี่น้องเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองบ่าวบุญเลิงพามังกองพี่น้องเนาะซึ่งตอนนี้บุญเลิงก็สิเอาหาอยู่หากินพี่น้องเอา
ช่วยเจาะหน่อย
หาอยู่หากินกลางคืนนี่แหละพี่น้องเนาะเฮาสิหาซอนปลาชิวแถวห้วยพี่น้องเนาะหรือว่าแคมห้วยพี่น้องไปพี่น้องไปติดตามมาชมกันพี่น้อง นี่พี่น้องเฮามากัน3คน บ่าวจอยเนาะ บ่าวจอยแล้วก็บ่าวป่วยพี่น้อง คือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
เอาตอนนี้เฮาก็สิหาซอนแถวบริเวณนี้เลยพี่น้อง เบิ่งที่มันขาดแล้วก็สิมัดเอาพี่น้อง มัดก็เอาเสียกเนาะเอาเสียกเครือไม้นี่แหละพี่น้อง เราจะมัดเพื่อบ่ให้ปลาหลอดได้พี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้ถืออันนั้นธนูพี่น้องเนาะคันว่าถืออันนั้นถือธนูนี่คักอยู่พี่น้องเห็นกบกินนี่ เฮาจับกะจับบ่ได้พี่น้องเนาะ คันถือธนูนี่ก็ใครอยู่
ไปช่วยเลยตะเก้า
ซ่อนอยู่นี่เลย เพราะว่าเฮาก็จับกอกนี่พี่น้อง
เอาไปรวมกัน อยู่ที่เดียว ไม่เคาะที่ไว้อัพยาคู
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย เก้าเราพี่น้องพี่น้องกัน
มุงมันขางพี่น้อง เพราะว่ามีไม้เกาะตลอด
เย้ย
ไม้มันค้าง
พี่น้องเอ้ย
ว้าพี่น้องทึกอยู่เด้ นี่ นี่พี่น้อง มาได้มาได้พี่น้องเอ้ย ปลาคักๆโลด โอ
บลงบ้ลง
มานอยู่มานอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่แตงเชิง
มากัน3คนอยู่แต่ว่า จอยหันบ่มีส่งเนาะ ก็เลยบ่ได้ลงพี่น้อง มาได้มาได้พี่น้อง มาทั้งหอยและทั้งป่านี่ของพี่น้องเนาะ นี่ก็ยังอยู่ เอาบด ปลา
มันลาลวงเรา
หลวงก้อยช่างแก ไหนไปไหนไปไหนเปล่า
นี่โอ้ย
ไหน
ในทางละไอ้ ในทางละหลัง
เชียร์บอย
เยอะเต็มเถื่อน แต่ในทาง
ถึกอยู่พี่น้อง บาทที่สองถือประมาณอยู่
ปังแล้ว
ไม้มันเกาะในกินีโพพี่น้องเนาะ พรีปลาเบิดออกเลย แม่เขาอันปลาเฮิมเนี่ย
หมูมา มันจะตรง
ไหนไปไหนไป
นักเราลังกอมรัง
นี่นี่นี่พลังนี่
ดัง
เยอะใจปะปะ
กินหน่อยแก๊สจะพูดทางคนเนี่ยละกล้าน เราเองนังกล้าละคือตัว เนี่ยลำรัง
นี่ มาตะเกียนจ้ะ อันนั้นปัดกันไม่ได้ได้มาจอนครับน่าจะปัดนะ นี่นี่พลังนี่ นี่ อาซานนี่เลยอาซานนี่เลย อะไรอะไรแบบมัน
จวดแล้วจอน
หารุ่นพี่น้องว่าสิถึกหรือบ่พี่น้อง โอ้เห็นอยู่เห็นอยู่ พี่น้อง
มันว่าถือจากเรือขนาดไหน
กะ พอถึกอยู่ อ้าว เก็บเทือเล็กเทือน้อยนี่แหละพี่น้อง มานอยู่มานอยู่ ป้าตัวนี้ใหญ่อยู่ นี่ ใครกลัวบ่ได้
ใช่
ใครกลัวบ่ได้ใครกลัวบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันไปไวหลีนะมันลอยน้ำไวเขาไปสาพี่น้อง มันก็อยากมาถึกนี่
มันไม่อยากตายนะ
เดี๋ยวสิเด็ดเอาผักกูดก่อนพี่น้อง เพื่อจะ ต้มใส่กับปลาพี่น้องผักกูดก็ คักอยู่เซฟอยู่เด้ นี่
มีอะไรพูดเลย
ผักกูดมีนวด เจ้าบ่เก็บบ่
บอแล้ว
ให้เบาจอยเก็บ เอาหลายๆรถพี่น้อง ลวกแกแซ่บพี่น้อง ใส่กับปลาละแห้งแซ่บ
มันเสร็จเก่าขนาดนี้
เก็บเอาเบิดนะหากินกลางคืนก็ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง
หาคำกินคำ
ตกแล้ว
ยังบ่อะไร นี่
มันเกือบสิตก
ได้ลายอยู่ ถึกลายอยู่บัดนี้
เปียมักสิบ
เด็ดปลาเก่าขนาดนี้ อืม
ปลาชิวตัวใหญ่พ่อแม่พี่น้องเลย เอาการุ่นเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาลายบาทแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ บอนไม้พี่น้องเนาะ บอนกกไม้ไม้มันลมเนาะลม
บ้านเคยเอิ้นว่าได้เยี่ยง
มันระเอียง
สะพานเทวดาเนาะ เสียสบาย
นี่ไม้กับตัวใหญ่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ไม้นี่แหละเราเคยข้ามมา ออกหายเนาะออกหายออกสวน
เคยเล่นแต่เล็กน้อยๆไปนะ ตอนเล็กน้อยเคยเล่นได้ไหมนี่เลย
รุ่นเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ตอนเฮาออกให้เฮาไปเลย
ว้าวน้อย นี่
โอ้นะ
ลายอยู่
นี่กุ้ง
แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
รุ่นเรื่อยๆ
เรือกี่ตาได้ไหม
โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ ปลากระเดิดนี่พี่น้อง ปลาชิว
มันเฮาเอิ้นว่าอากาศปลากระเดิดเนาะ
นี่แหละพี่น้องเนาะหาง่ายกินง่ายพี่น้องหาเองก็กินเองเนี่ยพี่น้องเนาะ แม่นบ่ป่วย
แม่น หาบ่ได้กินนะ
บ่หาแล้วบ่ได้กินพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาไปกะติดกับบ้านเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปติดกับบ้านอยู่ ใกล้ๆกับบ้าน ผักกูดก็หลากหลายอยู่ผักกูดก็ได้หลาย
รอให้ตามันใหญ่เนาะ
ไปลงหลุมอีกพ่อแม่พี่น้องเนาะ หาสิย่างกลับลงหลุมอีกแล้วก็สิหาต่ออีกหน่อย ยังไม่ได้กลับพี่น้องเนาะแต่ว่ากลับล่างซื่อๆพี่น้อง ยังไม่ได้เมื่อบานเนาะ
หา
ก็
ปลามันน้อยนะ
พอได้อยู่พ่อแม่พี่น้อง
นี่นะนี่ นี่คือฟังฟังสิ นี่เชียงราวอ๋อผมลานปุ๊บ
ยางแถวสวนมันนี่ สวนมันก็งามปีนี้พี่น้องเลยเนาะเขาสิ ใส่ยาฆ่าหญ้าพี่น้อง
นี่อะไร มามองอะไรเกิด ลง
ต้นของเขานี่ เป็นดิ เบิ่ง กกกสูงๆ ตัดภาพเมื่อกี้นี้เนาะ ทึกอยู่บ่
บ่เลิกพี่น้องเอ้ย นั่งคือบ่เถิก
นี่ ทึกอยู่พอมีพี่น้องเนาะ ทึกอยู่นี่ ตายช่องตัว มันดองตลอด
มันดอง ประแยะมันlagi
มันมาได้
เธอ ไม่
จับเอาซื่อๆบ่บ่ป่วย
อืม
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อืม
อ้าวไหมจับแบบนี้นะเห็น
อืม
จะไปเลี้ยงนี่ไปเลี้ยงมาเต็ม โอ้พ่อแม่พี่น้อง บ่าวป่วยมานกบแล้วได้กบแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะถือว่ามาพี่น้องจับเอาซื่อๆพี่น้องว่ามีธนูก็ได้อยู่ ได้เชยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ย่างกลับบ้านนี่แหละ เฮาได้ก็ไล่เติบอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าเบิ่งอยู่เฮือนอีก
นี่กวาดกวาดแปะ
เจตปาดบ่ตัวแม่บ่
อโม
ตัวแม่
ไม่กวาด
เถิกบ่ท้ามีเถิกบ่จักเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเฮาได้ ได้ทั้งหอยนี่ กบ แล้วก็ปลาไป
ไปพี่น้อง เดี๋ยวมันกัน
หาเองก็กินเองเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เยอะ
นี่แหละพี่น้องนะสู้ชีวิตนะ คันบ่ได้ก็ บ่อันนั้นก็บ่หาก็บ่ได้กิน ถ้าหาก็ได้กินอยู่ เอาพ่อแม่พี่น้องถ้าเบิ่งอยู่เฮือนอีกพ่อแม่พี่น้องนะว่าเฮ็ดกิน เฮ็ดกินกลางคืนนี่เลย หอยจะเลือกเอาผักแล้วก็หอยเอาไว้น้ำกันเนาะ ส่วนปลานี่เราก็จะเลือกก่อน ผักที่เฮาอันนี้เฮาก็ล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ปลาเฮาก็ล้างเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเฮาก็จะเฮ็ดกินอยู่นี่แหละ ผดแล้วผดแล้ว ตอนนี้พี่น้องก็สุกแล้วสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกัน มามาพี่น้องกินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บไปน้อย ดังละ
รสชาติเด่นของ
ครับ
รสชาติ
เราไปกินละ
มาเด้อมาเด้อ
มาเลยพี่น้อง กิน ปลาซิวมีหนวด
กินปลาซิวพี่น้องเอ้ย พี่แซ่บ แซ่บพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวกลางคืนเนาะ หาเองก็กินเองนี่แหละ
เนี่ยเตะเนี่ยตัดไปเตะเลย
แซ่บพี่น้องเอ้ยกินกด
เอาพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าท่านผู้ชมได้ที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าได้คลิปต่อๆไปพี่น้องเนาะเอาขอปิดคลิปพี่น้องบ๊ายบาย